สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะทุกคน กินลาบปลาด้วยกันเด้อ อันนี้คั่วสุกแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง ลาบปลาขาว คั่วสุกแล้วเด้อ เนี่ย คั่วสุกแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็แบ่งมาใส่ถ้วยน้อยนะคะ กินนะคะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง แบ่งใส่ถ้วยน้อยกิน มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกัน เบิ่งผักแหมพุ่นน่ะงามแท้ ผักผัก ผักหอมผักหอมป้อมพ่อแม่พี่น้อง คนไทยก็สิฮ้องผัก ผักหอมซี่เนาะ นี่ ป้าออนหว่านไว้อยู่หน้าเรือนปู่พองย่าภา นี่เด้อหักมาสามต้น เบิ่งในหากมันหากใหญ่ๆพุ่นน่ะ ใส่ลาบแล้วต้นหนึ่ง ยังอยู่สองต้นโอ้อันนี้ก็ใส่แล้วเนาะต้นที่สองยังอยู่ต้นหนึ่งพ่อแม่พี่น้องนี่ งามแท้ มาเด้อมาเด้อกินนำกันมึงแหน่หมักถั่วก็สดสด ซื้อมาสิบบาทก็ได้หลายหน่วยเติบ สิบสองหน่วยนับเบิ่งอันนี้ก็ผักปลอดสารพิษเด้อ เบิ่งแหน่ผักย่าพาตะปลูกไว้ เป็นหูกระปองแกงแปงอยู่ ผักกาดหยังก็ยาย ผักกาดผักกาด
ผัดนี่
ผักกาดหินบ่โอ้ผักกาดหินว่าซั่นนี่พ่อแม่พี่น้อง ย่าพาเพิ่นไปหักมาสามเหง้า มาเด้อมาเด้อมากินนำกัน อันนี้ลาบลาบบ่ทันได้ขั่วเด้อพ่อพี่น้อง
น้อย จะเบิ่ง
เออลาบบ่ทันได้ขั่วลาบปลาบ่ทันได้ขั่ว ป้าออนก็ชิมเบิ่งแล้วล่ะแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ก็ ขึ้นอยู่กับคนมักบ่มักเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าออนชิมเบิ่งแล้วแซ่บๆอันนั้นก็ตำกุ้งพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินนำกัน
อืม
พุ่นน่ะ กินข้าวแลงนำกัน สะออนแต่ผักอันนี้แหละเบิดแน่ๆมื้อนี้
ผัดแซ่บดีอ่ะ
เออ นั่นล่ะเอาไปให้อีโพเมื่อกี้นี่หั่น หักหักให้อีโพ นี่ ข้าวหอมซี่นี่สะอ่อนแท้ๆ หว่านใส่กะละมัง อยู่หน้าเรือนปู่พอง กำลังงามกำลังพอดีกิน มาค่ะทุกคน กินข้าวแลงนำกัน อุปลาได้สนายาย สุกแล้วบ่
ถูกแล้ว
เดี๋ยวข้อยสิไปตักมาให้เจ้ากินเจ้าสิเอายอหรือบ่เอา บ่เอาอ๋อเอาเอาแล้วไปซั่นนะ
แซ่บอยู่
ก็แซ่บล่ะเนาะ
พอดี
เออ ข้อยเป็นคนไปเอาตะคงตะไคร่มาทุบใส่ ใส่ผักสะแงงหน้าพร้อม ว่าน่ะ ย่าพาเพิ่นก็ นั่นแล้วเพิ่นอาบน้ำเพิ่นก็มากินข้าว ลาบปลาน่ะก็ฝีมือมันยาผ้านั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง พอออนก็เป็นลูกมือ เก็บหอมเก็บผักให้ซื่อๆเออ
ปลามันนะมันครับ
อันนี้ป้าก็
ปีมันก็ชอบนะ
ชิมเบิ่งแล้วล่ะคำหนึ่งแล้วแซ่บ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  แต่ส่วนมากก็สิเน้นกินตัวนี้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าขั่วบางอย่างหลายเลยพ่นน่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินน้ำกันแซ่บบ่ยาผ้าห้อง เอฟ ซี กินน้ำแน่
แซ่บ มาเด้อลาบปลา
อืมพุ่นน่ะ
จักสดจักสุก
อืม
อืม ข้าวผักเดา
อืม นั่นน่ะผักหอมป้อมก็ได้ยำพวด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  ถอนมาสามต้น กำลังทัง เอาอันขี้หมูมาใส่แล้วงามงามแหม่
อันก็ผักกระเดา
ผักกระเดาแห้ง
อืมหางขึ้นตัวเนาะ
เออ มาเด้อมาเด้อกินน้ำกัน
ได้ใส่ตู้ไว้
เมนูข้าวแลง อู้ไว้เครื่องเครื่องหม้ออยู่อู้ปลาก็ได้ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่แหละไปหามาแล้วก็กิน เฮ็ดกินตามภาษาอาหารบ้านเฮาเนาะ อืมลาบปลาลาบเปี้ยเพิ่นว่าลาบปลาขาวน้อยนี่ ปลาหัวแข็ง ตำกุ้งฝอยพุ่นน่ะ ปู่เพิ่นอยากกินตำกุ้งแหน่เน้นเอาไปให้ปู่หลายๆตำกุ้ง แซ่บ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  กินหลายๆญ่า
โอ้กับปิ้งปลานอนกันครับ
แม่นบ่คันปิ้งปลาฮ้อนๆกัดแฮ่งแซ่บแม่นบ่
อืมปิ้งหอน
เอ อเอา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 กินกินกิน ข่อยข่อยยังบ่ทันได้ หิวปานใดดอกเพราะว่าข่อย จี้ปลากินเด้ซั้นนะกับส้มผัก โอ้ยแซ่บคักหลาย
ไก่สับ
จี้ปลากับ ส้มผักแหมกินอยู่หนองปลาเลย แซ่บคักอีหลียังบ่ทันได้หิวคักแต่ว่าก็ซิมเบิ่งแล้วล่ะสองคำแล้วแซ่บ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  มาค่ะทุกคนกินข้าวแลงด้วยกันเด้อเมนูแซ่บๆนะคะ ลาบปลา ขาวน้อย บ่แม่นน้อยปานใดดอกพอดีลาบ ปลาหัวแข็ง